เอาละครับขอนำเข้าสู่สาระธรรมวันนี้ธรรมหมวดห้านะครับปัญจกะธรรมหมวดห้า หัวข้อแรกนะครับก็คือ มิจฉาวณิชชานะครับก็คือการค้าขายที่ไม่ชอบธรรมห้าอย่างนะครับ มิจฉาวณิชชาหมายถึงการค้าขาย ในอาชีพที่ไม่ชอบธรรมนะครับก็คือเป็นการค้าขายที่ขัดต่อหลักศีลธรรมอันดีงามเป็นการค้าขายที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าไม่ควรกระทำสำหรับอุบาสกทั้งหลายนะครับ เพราะว่าการค้าขายเหล่านี้เต็มไปด้วยโทษมีอันตรายในภายภาคหน้าอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการค้าขายในอาชีพเหล่านี้ล้วนไปเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนชีวิตและประโยชน์สุขคือความสุขของผู้อื่น เป็นการค้าขายที่แสดงออกถึงความ ที่เป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างจะ ไร้มนุษยธรรม นะครับและในบางสังคม แม้การค้าขายในสิ่งเหล่านี้จะไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่า ผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาแปลว่าผู้นั่งอยู่ใกล้พระศาสนานะครับไม่ควรค้าขายอาชีพเหล่านี้เลยนะครับเพราะคำนึงถึงหลักธรรม นะครับ หลักธรรมคือหลักธรรมที่อุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไม่ควรประพฤตินะครับมีโทษจริงๆนะฮะ อาชีพห้าอย่างนี้มีอะไรบ้างนะครับก็บอกข้อหนึ่ง การขายอาวุธนะครับอาวุธคือเครื่องประหารนี่แหละดังนั้นการค้าขายศัสตราวุธทุกชนิด ครับยกเว้นเพื่อการทำมาหากินทำอาหารต่างๆนะฮะอันนี้พอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นการขายมีดขายดาบนะเพื่อให้คนไป เข่นฆ่ากันอันนี้ไม่ควรนะขายปืนนะครับขายปืนขายระเบิดพวกนี้นะครับไม่ควรนะครับขายอุปกรณ์ การตกปลาอะไรประมาณพวกนี้นะครับขายแหอวนเครื่องจับปลานะครับก็จัดเป็นอยู่ใน เครื่องประหารทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า อาชีพเหล่านี้เป็นไปเพื่อการทำร้ายชีวิตสัตว์อื่นนะครับการทำร้ายชีวิตสัตว์อื่นให้ตกล่วงไป ซึ่งมันผิดศีลข้อหนึ่งโดยตรงนะครับแต่ว่าการ ค้าขายเครื่องประหารเนี่ยเขาเรียกว่าผิดศีลข้อหนึ่งโดยอ้อมเพราะว่าแม้จะไม่ได้ ฆ่าด้วยตัวเองโดยตรงแต่ว่าอาวุธเหล่านี้นะครับเมื่อ เราขายไปแล้วคนที่ซื้อไปเนี่ยไปทำบาปคือไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยคนที่เป็นผู้สร้างและก็ขายอาวุธเหล่านี้ย่อมมีบาปร่วมไปด้วยทุกครั้งที่มีคนนำไป ประหัตประหารกันนะครับอันนี้ดังนั้นพระองค์ก็เลยตรัสว่าเป็นสิ่งไม่ควรโดยเฉพาะเรื่องของ อาวุธยุทโธปกรณ์ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างยิ่งพัฒนาไปมากเท่าไหร่นะครับบาปก็ยิ่งหนักหนักมากเท่านั้นเพราะว่า การคิดค้นพวกอาวุธสงครามนะครับระเบิดต่างๆเดี๋ยวนี้โอ้โหอานุภาพการทำลายล้างมากมายเลยนะครับแต่เพราะ ท่านจะเห็นได้ว่าแค่ระเบิดปรมาณูเมื่อหลายสิบปีนะครับ ห้าหกสิบ ปีที่แล้วตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย แค่ระเบิดปรมาณูลูกเดียวก็สามารถ ทำลายชีวิตคนไปเป็นแสนได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่า พัฒนาจากปรมาณูเป็นพวกนิวเคลียร์ระเบิดนิวเคลียร์หนึ่งลูกมีอานุภาพเท่ากับระเบิดปรมาณูห้าร้อยลูกนะครับดังนั้น หากมีการใช้ในการประหัตประหารทำสงครามกันเนี่ยน่ากลัวมากนะครับโลกคงพินาศหมดเลยนะครับประชาชนทั่วโลกก็คงตายกันเป็นเบื่อแทบจะไม่เหลือเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นบาปนะครับสำหรับผู้ที่คิดค้นอาวุธพวกนี้เนี่ย นะครับบาปหนักนะครับพระองค์ก็เลยบอกว่าไม่ควรทำอาชีพเกี่ยวกับการขายอาวุธต่างๆ ข้อที่สอง การค้ามนุษย์นะครับค้าขายมนุษย์เพื่อเป็นทาสบ้างนะค้า กดขี่ข่มเหงเรื่องแรงงานบ้างหรือว่าเพื่อ การขายกามนะครับเพื่อการประเวณีต่างๆบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าการค้าทาสสมัยนี้ไม่มีแล้วนะครับพอเลิกทาสแล้วนะก็เหลือแต่การค้าแรงงานกดขี่แรงงานโดยไม่ชอบธรรมเนี่ยก็คือ ใช้งานหนักๆนะค้าส่งมนุษย์ ไปค้าขายแรงงานให้ทำงานหนักได้รายได้น้อยอย่างเงี้ยนะครับหรือ ส่ง คนที่ไปขายตัวนะครับท่านบอกว่าอาชีพพวกนี้นะบางครั้งสามารถทำเงินได้มากก็จริงนะครับแต่ก็ไม่ดีนะครับเป็นไปกับกิเลสตัณหาทำให้คนลุ่มหลงแล้วก็ มาประพฤตินอกลู่นอกทางกับคู่ครองของตนแล้วก็บางครั้งอาจจะไปติดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับเช่นโรคโกโนเรียซิฟิลิสหรือโรคเอดส์เหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นการค้าขายมนุษย์ก็เป็นอาชีพที่สองนะที่พระองค์ทรงตรัสว่า อุบาสกไม่ควรค้า อาชีพที่สาม ก็คือ การค้าขายสัตว์เป็นสำหรับ ฆ่าไปทำอาหารนะครับ ดังนั้นการค้าขายสัตว์เป็นเพื่อให้เขาทำเอานำไปฆ่าเป็นอาหารเนี่ยก็ก็เป็นบาปนะครับเพราะว่า สัตว์ทุกอย่างก็รักชีวิตของเราของเขาเช่นเดียวกับเรานี่แหละนะดังนั้นการไปฆ่าชีวิตสัตว์อื่นเลี้ยงเพื่อให้เขาไปฆ่าเหล่านี้ไม่ควรนะครับก็ มีโทษมากนะครับมีโทษมากยิ่ง การค้าขายเป็นประจำทุกวันนะครับก็เป็นบาปนะทุกวันเลยเป็นอาจิณกรรมโอกาสไปอบายก็ค่อนข้างเยอะ อนาคตนะครับโรคภัยไข้เจ็บเยอะนะครับถูกทำร้ายประสบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยดังนั้นพระองค์ก็ ตรัสว่าเป็นอาชีพที่สามที่ไม่ควรนะค้าขาย ดังนั้น อุบาสกอุบาสิกานะครับถ้าเปลี่ยนอาชีพได้ก็ควรเปลี่ยนนะครับ อาชีพที่สี่การขายเครื่องดองของเมานะครับพวกสุรายาเมาต่างๆเหล้า เบียร์ ไวน์นะครับเหล่านี้นะครับรวมถึงพวกสาโทต่างๆนะครับ ทุกอย่างเลยที่เป็นของมึนเมารวมไปถึงยาเสพติดยาบ้ายาอียาไอพวกนี้ นะและอาชีพพวกนี้ ทำให้คนเสพติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้เมื่อเสพ สิ่งเสพติดเหล่านี้ก็จะทำให้ขาดสติไปทำบาปทำชั่วได้มากมายนะครับดังนั้น คนที่เสพสุรามึนเมานะครับ สามารถทำชั่วได้ผิดศีลได้ทุกข้อเลยนะครับโดยเฉพาะบางคนเนี่ยถึงกับฆ่าพ่อแม่ตัวเองได้ก็มีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอาชีพที่น่ากลัวนะครับน่ากลัวไม่ควรทำนะครับ ส่วน อาชีพที่ห้าก็คือ การค้ายาพิษนะครับการค้ายาพิษนะครับ การใช้ขายยาพิษนะครับที่จะสามารถทำอันตรายแก่ชีวิตได้นะเช่นยาฆ่าแมลงนะครับ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับยาฆ่าหนูยาเบื่อหนูพวกนี้นะครับ ก็เป็นบาปนะครับเพราะว่ายาพวกนี้ล้วนเป็นไปเพื่อการทำอันตรายแก่ ชีวิตสัตว์ทั้งหลายเช่นกันนะจึงเป็นอาชีพที่ไม่ควรค้านั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสว่าการค้าขายห้าอย่างนี้เป็นข้อห้ามของอุบาสก ไม่ควรประกอบอาชีพเหล่านี้ไม่เหมาะสมกับ ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาเลยนะคะอันนี้ก็ต้อง สังวรระวังนะครับเพราะมีโทษจริงๆแต่บางท่านบอกว่าแม่แล้วทำไมอาชีพพวกนี้มัน มันก็น่าจะล่อล่อให้เราทำนะครับเพราะว่ามันเป็นไปกับกิเลสตัณหาเยอะเลยนะครับกินไปกับโลภะมากเพราะอาชีพพวกนี้ทำเงินได้มากนะครับทำเงินได้มากนะครับขายอาวุธเห็นไหมครับอาวุธสงครามพวกนี้โอ้โหแค่ได้คอมมิชชั่นจากค่าค้าอาวุธนี้ก็ไม่รู้จะรวยยังไงแล้วนะครับค้ามนุษย์ค้าทาสค้าประเวณีพวกนี้ค้ากามพวกอาชีพเกี่ยวกับการค้ากามนี่ก็ร่ำรวยกันนะครับ ขายอาหารขายขายสัตว์เพื่อไปเป็นอาหารนี่ก็โอ้โหร่ำรวยกันยิ่งขายน้ำเมานะฮะขายยาพิษนี่โอ้ร่ำรวยกันทุกอาชีพนะครับแต่ ท่านบอกว่าคนที่มีกุศลวิบากที่จะรวยทำอาชีพอะไรก็รวยนะครับแต่ว่า ถ้าเลือกที่จะรวยเพราะอาชีพเหล่านี้อนาคต น่ากลัวนะครับมืดมนดังนั้นพระองค์ก็บอกว่าไม่ควรทำในห้าอาชีพห้าอย่างนี้จึงชื่อว่า มิจฉาวณิชชานะครับ